รายการสร้างสรรค์หรรษานะ วันนี้จะพามาขี่จักรยาน
กินดีๆนะคะคนเก่ง ไม่ขี่ตาก
ฮัลโหล บ๊ายบาย โอ้
เด็กๆอย่าขี่ตากแดดนะคะคุณเก่งเลยเดี๋ยวไม่สบายนะ
แล้วก็
เดี๋ยวไม่สบายมา
จักรยานคันนี้ เล่นตั้งแต่3 ขวบกว่า
อย่าตากแดด
ยังไม่พังเลย แล้วจะขี่อีกทีให้นะ
ให้ดูสภาพรถ
หนูไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวขี่อีกทีหนึ่งให้ดู